เคยได้ยินเรื่องที่คนคนเดียวกลายเป็นคนนับพันไหมครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ในสวนมะม่วงที่ดูแสนจะธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามกันนะครับ ในสวนมะม่วงที่เงียบสงบเนี่ย จู่ๆก็มีพระภิกษุปรากฏขึ้นมาเป็นพันๆรูปเลยครับ แต่ละรูปก็ทำกิจของตัวเองไปนะ บางก็นั่งเย็บจีวร บ้างก็กำลังอ่านตำราศึกษาพระธรรม แล้วที่น่าทึ่งก็คือทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือคนคนเดียวกันครับ โอ้โห แล้วคำถามคือ มันเป็นไปได้ยังไง คนคนเดียวจะทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน แล้วใครล่ะ คือภิกษุรูปนั้น คำตอบนี่สิครับที่มันน่าประหลาดใจยิ่งกว่า เพราะว่าท่านคือพระจูฬปันถกครับ ผู้ที่จะว่ายังไงดี เคยได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ที่ทึบที่สุดเลยก็ว่าได้ คือเรียนรู้อะไรไม่ได้เลย เอ แล้วจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย กลายมาเป็นผู้มีอภินิหารแบบนี้ได้ยังไง เอาละครับ งั้นเราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของท่านกันก่อน คืออย่างนี้นะครับ พระจูฬปันถะเนี่ย ท่านมีพี่ชายชื่อว่าพระมหาปันถะ โอ้โห คนพี่นี่คือเก่งมาก ฉลาดมาก เรียนรู้อะไรก็ไว แป๊บเดียวก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย แต่ตัดภาพมาที่น้องชายคือพระจูฬปันถะ คนละเรื่องเลยครับ ตรงกันข้ามแบบสุดขั้ว ความยากลำบากของท่านน่ะเหรอครับ คือมันหนักหนามากจริง ๆ นะครับ ลองคิดดูสิครับ ใช้เวลาตั้ง สี่ เดือนเต็มๆ เพื่อจะท่องคาถาแค่บทเดียว แค่บทเดียวจริง ๆ นะครับ แต่พอจะเริ่มท่องบรรทัดใหม่ปุ๊บ อ้าว บรรทัดที่เพิ่งท่องไปเมื่อกี้ ลืมซะแล้ว เป็นแบบนี้วนไปวนมาไม่ไปไหนเลย แล้วพอเป็นแบบนี้ซ้ำๆ มันก็เลยนำไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าตกต่ำที่สุดในชีวิตของท่านเลยครับ เมื่อพี่ชายแท้ๆของท่านเอง ซึ่งเป็นอาจารย์ด้วยกลับเป็นคนปฏิเสธท่าน นี่คือคำพูดของพระมหาปันถักผู้เป็นพี่ชายครับ เป็นคำพูดที่มันโหดร้ายมากนะครับ มันตัดความหวังทุกอย่างของท่านไปเลยทำให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนี่มันสิ้นหวังแล้วจริง ๆ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง พอโดนไล่ด้วยคำพูดที่มันเจ็บปวดขนาดนั้น ใจท่านก็สลายเลยครับ ท่านเลยตัดสินใจว่า สงสัยเราคงไม่มีวาสนาทางนี้จริง ๆ แล้วแหละ ทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ ยอมแพ้ แล้วก็สึกออกไปจากวัดซะ นี่คือจุดที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของท่านแล้วจริง ๆ ครับ แต่ว่านะครับ ในตอนที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะมืดมนไปหมดแล้วเนี่ย กลับมีแสงสว่างส่องเข้ามาครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านเลย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเข้ามาช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง ตอนที่ท่านกำลังจะเดินออกจากวัดไปแบบหมดอาลัยตายอยากนั่นแหละครับ ท่านก็ได้พบกับพระพุทธเจ้าพอดีเลย พระองค์ทรงเข้าใจดีถึงความทุกข์ในใจของท่าน ก็เลยมอบบทเรียนแบบใหม่ให้ เป็นบทเรียนที่ไม่ต้องใช้ความจำเลยครับ แต่ใช้การลงมือทำแล้วก็พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า วิธีที่พระพุทธองค์มอบให้เนี่ยนะครับ มันดูเรียบง่ายมาก แต่ลึกซึ้งสุดๆเลย คือท่านได้รับผ้าขาวสะอาดมาผืนหนึ่ง แล้วก็นั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากนั้นก็แค่ลูบผ้าผืนนั้นไปเรื่อยๆ ลูบไป แล้วก็ท่องคำสั้นๆคำเดียวซ้ำๆว่า โรโชหะระนัง โรโชหะระนัง ซึ่งแปลง่ายๆก็คือการเช็ดฝุ่นนั่นเองครับ แล้วไอ้ภารกิจที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับ การนั่งลูบผ้าเนี่ย มันกลับกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะเปิดประตูไปสู่การตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ของพระจูฬปันถก พอท่านตั้งใจทำลูบผ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างครับ ผ้าที่ตอนแรกมันขาวสะอาดบริสุทธิ์เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มหมอง เริ่มสกปรก แล้วความสกปรกนั้นก็มาจากไหนล่ะครับ ก็มาจากฝุ่น มาจากเหงื่อไคลจากตัวของท่านเอง และในวินาทีที่ท่านมองดูผ้าผืนนั้นนั่นแหละครับ ปิง เหมือนมีอะไรบางอย่างสว่างวาบขึ้นมาในใจ ท่านคิดขึ้นมาได้ว่า เออ ของที่มันเคยสะอาดสะอาดเนี่ย พอมาอยู่กับตัวเรา มันก็สกปรกได้นี่นา นั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นี่แหละครับ คือปัญญาขั้นแรกที่เกิดขึ้นกับท่าน แล้วในขณะที่จิตของท่านกำลังสว่างไสวอยู่นั้นเอง ภาพของพระพุทธเจ้าก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของท่านเลยครับ แล้วพระองค์ก็ตรัสประโยคสำคัญที่ว่า จูฬปันถก ธุลีที่แท้จริงน่ะ มันไม่ได้อยู่บนผ้าผืนนั้นหรอกนะ แต่มันอยู่ข้างในใจของเธอต่างหาก และธุลีในใจที่ว่านี่คืออะไรล่ะ อย่างแรกเลยก็คือ ราคะครับ มันคือฝุ่นแห่งความอยาก ความปรารถนาที่ไม่รู้จักพอ อย่างที่สองคือโทสะ นี่คือฝุ่นแห่งความโกรธ ความเกลียดชัง ความไม่พอใจ และสุดท้าย ธุลีตัวที่สามก็คือโมหะครับ ฝุ่นแห่งความหลง ความไม่รู้จริง ที่มันคอยบดบังปัญญาของเราเอาไว้ พอพระจูฬปันถะเข้าใจแล้ว แล้วก็สามารถปัดเป่าฝุ่นทั้งสามอย่างนี้ออกจากใจได้หมดจด ในวินาทีนั้นเองครับ ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ จิตของท่านในตอนนั้นคือ สว่างไสวกว้างใหญ่ไพศาล เป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยฉุดรั้งท่านไว้โดยสิ้นเชิง เอาล่ะครับ พอท่านบรรลุธรรมแล้ว ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องตอนต้นกัน เรื่องพระภิกษุ หนึ่งพัน รูปในสวนมะม่วง ตอนนี้เราพร้อมจะเข้าใจแล้วครับว่ามันคืออะไร เรื่องของเรื่องก็คือ มีคนส่งสารมาที่วัด เพื่อจะนิมนต์พระจูฬปันถก แต่พอมาถึงเขากลับต้องตะลึงครับ เพราะในสวนมะม่วงนั้นมีพระจูฬปันถกอยู่ถึง หนึ่งพัน รูป ใช่แล้วครับ ทั้งหมดนั้นคือร่างที่ท่านเนรมิตขึ้นมาด้วยฤทธิ์แห่งจิตที่บรรลุธรรมแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่มายากลหรือการเล่นกลอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงพลังของจิตที่มันเป็นอิสระแล้วอย่างแท้จริง เป็นจิตที่ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้อีกต่อไป จากเรื่องราวทั้งหมดของพระจูฬปันทะเนี่ยนะครับ มันมีบทเรียนสำคัญมากๆที่เป็นสากล ซึ่งเราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้ พระพุทธเจ้าได้สรุปบทเรียนนี้เอาไว้เป็นคาถาเลยครับว่า ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะที่ห้วงน้ำท่วมทับไม่ได้คำว่าเกาะในที่นี้ก็คือที่พึ่งภายในใจเรานี่แหละครับ ส่วนห้วงน้ำก็คือกิเลสต่างๆ แล้วเราจะสร้างเกาะนี้ขึ้นมาได้ยังไง ก็ด้วยความหมั่น ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความระวัง และด้วยการฝึกฝน เรื่องของพระจูฬปันถกจึงเป็นเครื่องย้ำเตือนใจเราได้อย่างดีเลยครับ ว่าไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะยากลำบากแค่ไหน เราทุกคนก็สามารถสร้างที่พึ่งที่มั่นคงให้ตัวเองได้คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วเกาะที่เราแต่ละคนกำลังสร้างให้ตัวเองอยู่ มันคืออะไร และเราสร้างมันไปถึงไหนแล้ว